สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในแมป Evade ตอนที่สี่นะครับผม แล้วก็อะไรนะ อยู่ในช่วงที่ไม่มีคลิปจะลงเหมือนกันฮะ อาการหมดไฟอย่างแรงอย่างเงี้ยแหละ ไปเข้าเกมกันเลย เราต้องเราต้องมีเวลาเตรียมตัวกันด้วย อ่ะ ตายซะแล้ว อ๋อจะสปอนอยู่ตรงนั้นโอเค เดี๋ยวเราจะไปที่หนึ่ง เพื่อน เราอยู่กับนายเบนเทน เพราะเขามีนาฬิกาเบนเทน นั่นนั่นนั่นนายถือค้อนหน่อยว้ายว้าย เออ เดี๋ยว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 ผม แล้วผมจะขึ้นไงอะผม เออเฮือแตก ฮะ เดี๋ยว แตกเหรอ อ้าว อ้าวงง รอบนี้ไม่นับฮะ ตายไวเกิน เดี๋ยวเราไป โอเค เราต้องกดตามจังหวะฮะ ไปไปดูคนอื่นกัน คนนี้กำลังจะชุบเพื่อน คนที่ก็อยู่ในน้ำ อันนี้ไม่ใช่ละ เพื่อน คนนี้กำลังวิ่งหนี อยู่เฉยๆเฮ้ยจะโดนฟันเร็ว หนีเร็ว <laughs> รอแป๊บนึง อุ้ย ตอนแรกผมไม่น่าลงไปในน้ำตั้งแต่แรกเลย อีกตั้งหนึ่งนาทีนะเนี่ยกว่ามัน กว่าจะแบบว่าให้ผมขึ้นกว่าให้ให้ผมสปอนขึ้นไปได้ ต่อยาวๆไปฮะท่านผู้ชม รอฮะ รอไป โอ้ย ผมอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย อยู่ที่เก้า ไป รอบที่ตายเมื่อกี้ไม่นับนะฮะ ตายไวเกิน นี่เห็นไหมมันก็เป็นแบบเนี้ย อืม ผมออกเกมแล้วเข้าใหม่ดีกว่าวะ โอเค เรียบร้อย สาม อ่า ตอนต้นคลิปเมื่อกี้ อ่า ทุกคนไม่เห็นอะไรนะ โอเคไหมถ้าทุกคนยังจำเหตุการณ์นั้นได้อยู่ ผม ผมก็ผมก็อาจจะไปที่บ้านท่านผู้ชม แล้วก็ไป ไปอะไรนะ ไปล้างสมองท่านผู้ชมโอเคไหม ช่างเถอะเออไปละ ผม เขา มาเลยเหรอ เราใช้ไฟฉายก็ได้มั้ง โอเค มา โอ้โห
You have to put the C D in your computer. You have to put the C D. You have to put the
วิธีเพิ่มความเร็วใน evade ฮะ วิ่งแล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆฮะท่านผู้ชม มันจะทำเพิ่มความเร็วให้ มันจะเพิ่มความเร็วให้นะฮะท่านผู้ชม แล้ว ไปทำพุทธาย
You have to put the C D in your computer.
เอาเอาตายกันเป็นระนาวเลย เอาตายกันเป็นระนาวเลย เพื่อนช่วยชุบหน่อยเพื่อน
They give you the proper
เฮ้ยแต่หน้าผู้ชายคนนี้ทำไมหน้าเหมือนไมเมเนสจัง โอเคคุณเพื่อน หวังว่า ถ้าผมอยู่บนนี้ไม่แน่ ผมอาจจะปลอดภัยก็ได้ เพราะมันอยู่สูงมาก สูงแบบชนิดสูงแบบว่ามันขึ้นมาไม่ได้ โอ้โห เออแป๊บแป๊บนึงนะฮะท่านผู้ชม ไปฮะท่านผู้ชมเมื่อกี้โดนเรียกเอ่ม ไปฮะ ต่อ อุ้ยแตกเป็นเลโก้เลยไหมล่ะมึง เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง มันเขาไม่เปิดกำลังแบกว่ะ เขาไม่เปิดกำลังแบกแล้วผมจะแบกเขาได้ไงเนี่ย โอ้โหย น่ากลัวมากเลย นั่นแมวอุยอาใช่ไหมเนี่ย
In Egypt and what they do for you. You have to put the C D in your
อือหือตาย
You have to put the C D. Prophecy in Egypt and what they
ไปไปไป
And what they
จะตายจะตายฮะจะตาย ให้เพื่อนชุบละ โอเคมาแล้วรอดแล้วแต่ตอนนี้โทรศัพท์ผมแหลกมากเลย เออไอ้แป๊บเออแป๊บนะครับ น้องชอบส่งเสียงกวนท่านผู้ชมผมก็ต้องอาจผมก็ต้องอาจจะหยุดคลิปบางช่วงบางตอนบ้างฮะ แล้วก็ย่าผมก็อะไรนะเปิดคลิปเสียงดังด้วย แต่แต่ตอนนี้โทรศัพท์ผมแหลกมากเลยนะไม่รู้มันเป็นไร เน็ตกากบอกก็ไม่รู้ นะ ฮึบ ฮึบ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเกือบได้แล้วเดี๋ยวนะ เห็นนะ ฮึบ เอ้า ทำไมขึ้นไม่ได้วะ โอ้มีคนถูกสังหารไปแล้วหนึ่งโอ้ยแมวแมวป๊อปแคทด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ย นะฮะเหมือนเราต้องไปช่วยแล้วว่ะ ไม่ได้แล้วอ่ะ เออ ตอนนี้นะครับผมมีคนถูกสังหารไปแล้วนะครับผมสี่คน แล้วตอนนี้นี่มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม โอ้ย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 อย่านะอย่านะอย่านะ โอ้ยโอ้ย
I bought a property in Egypt, and what they do for you is they give you the property.
หืมอือหือเราต้องเราคิดว่าเราเราจะเอา
In Egypt, and what they do
ไป
is they give you the property.
โอ้โหมันก็ยังตามมา
And what they do for you is they give you the property.
มันมันชอบตามมาวะเนี่ย
La la la, look at my head. It's okay, look at my head.
มันชอบตามมาเหลือเกินไอ้พวกนี้ เฮ้ย ผมรอความตายอยู่ใช่ไหมเนี่ย ถ้าใครยังจำถ้าใครยังจำตอนที่สี่ซีซั่นหนึ่งได้นะตอนนั้นเนี่ยผมเล่นอย่างกากมากเลยตอนตอนตอนที่สี่ซีซั่นหนึ่งอะ ตอนแล้วมันก็จะหวนกลับมาตอน ตอนที่สี่ซีซั่นสองใช่ไหมเนี่ยฮะ
In Egypt, and what they do for you is they give you the property.
โอ้
I bought a property in Egypt, and what they do for you, give you the property. I bought a property in Egypt.
เอา เอาเอาเอาเสียงก็วนอยู่เนี่ยแหละ
Call me sir.
เอาเอาตายอีกคนหนึ่งแล้ว โอเคฮะ bye bye ตายแล้ว ไม่มีใครชุบผมเลย มีมีมีคนเหลือรอดอีกไหมตอนนี้ก็ตาย ตายหมดเลย หรือเปล่า ตายหมดเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เอาใหม่ ไปฮะ รอ เฮ้ยแล้วนะ เปิด เปิดปกติมันไม่ดีไง มันต้องเอาแบบนี้ สาม สอง เนาะ ทำไมผมไม่วิ่งวะ ช่างเถอะ ไป ไปต่อกัน อันนี้เบนแน่นอนเลยนะ เอ๊ะผมเห็นว่าผมมีมันมีลัมโบกินี่อยู่นะทำไมผมไม่เห็นลัมโบกินี่เอ้า เดี๋ยวทำไมผมเดินถอยหลัง เอ้า เปลี่ยนจากถอยหลังเป็นเดินหน้า เปลี่ยนจากเดินหน้าเป็นถอยหลังนี่มันเกมมันบั๊กเหรอเนี่ย ช่างเถอะฮะ ไปฮึบ ฮึบ ฮึบ อืมระฆังวัดก็มา โอ้ยเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเป็นอะ โอ้ย ที่บังคับผมมันเป็นอะไรมันบั๊กเหรอเนี่ย เห็นไหมเนี่ยผมข้างหน้ามันไปหลังผมเอาข้างหลังมันไปหน้า ใครคือผู้พัฒนาเกมบอกผมหน่อยสิ เออรอหน่อยดิ มันมีใครมาชุบหรือเปล่า ถ้าผมตายผมคงต้องปิดคลิป อืมพูดไทยยังไม่ทันขาดคำ ถ้าผมตาย ผมคงต้อง ปิดคลิป ยังไม่ตายเว้ยเฮ้ย อุ้ยอย่างดีเลย ดูนะถ้าผมเดินหน้ามันจะถอยหลัง เอา เอาเอานี้เลยมันง่าย โอเค โอเคเราไปเจอกันตอนที่อยู่ในด่านกัน โอเคฮะเราเข้ามาในแมปแล้วเฮ้ยเข้ามาในด่านแล้ว โอเค ของเราคืนนี้ นี่ อืม หึเดี๋ยวนะ อุ้ยนั่นไอ้นั่นมันไอ้ปูนั่นไม่ใช่เหรอไอ้ไอ้ปูนั่นน่ะไอ้ปูนั่นน่ะ ไอ้ปูอะไรนะ สงสัยจังเลย อืมปูอะไรนะ ไม่ใช่สิมันคือกุ้งมันคือกุ้ง มันไม่ใช่ปูครับมันคือกุ้ง เอา ไหน insert insert วิดีโอดิ Insert วิดีโอซิว่ามันคือว่ามันคือกุ้งอะไร โอเคเรียบร้อย insert เรียบร้อย โอเค insert ปูเรียบร้อยฮะไอย insert insert กุ้งดิมันคือกุ้ง insert กุ้งเรียบร้อยฮะ มันคือกุ้งอะไร ผมก็เคยใส่ลงไปแล้วนะฮะ ในแอปใน YouTube ผมก็เคยใส่ไอ้กุ้งนี้ลงไปใน YouTube แล้ว เฮ้ยทำไมหน้าจอผมสั่นวะ อุ้ยมี อุ้ยโอ้โห โอ้โหย โอ้โหย เพลงเมื่อกี้มันมากเลยอะ ไม่แน่ชาวล็อกอาจจะวิ่งเข้าหาแต่พวกเราอาจจะอู้ หูยวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย เออ ตายแล้วหนึ่ง ชื่ออะไรเนี่ยโลโบ ตามตามไม่ทันหรอกโอ้โหตายแตกโว้ย โอเคฮะมีคนชุบอยู่มีคนชุบอยู่ไม่เป็นไร โอเคโอเคชุบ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 ให้หน่อยโอเคเรียบร้อยไปวิ่งต่อ เอ๊ะมันมีมันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเหรอ ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วแฮะที่มันอยู่ในเรื่องโซนิกอะ ใครจำชื่อได้ก็ มาในคอมเมนต์นะผมลืมชื่อไปแล้ว เป็นไงล่ะสเต็ปโดดข้าม มอน ภาพ อะไรก็ไม่รู้เหลี่ยมๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮึฮึฮึบฮึบ เอาสู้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  โอ้โห สู้มันมีตัวนี้ตัวเดียวอ๋อมีอีกตัวหนึ่ง โอ้โห ทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม ถ้าได้ยินนี่บอกหน่อยนะคอมเมนต์มาหน่อยนะได้ยินเสียงฟ้าร้องหรือเปล่า โอเค ก็วันนี้ โอเควันนี้เราก็ ให้จบนี้ก่อน สำหรับวันนี้นะครับผม เอ่อ evade ซีซั่นสองภาคสี่เอ้ย evade ซีซั่นสองตอนที่สี่นะครับผมก็ไปกันแล้วก็ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย